มามาเริ่มกันนะครับ อันนี้คือ pattern การนำเสนอ ที่ผม พยายามทำเบื้องต้นให้บ้านเราไว้ใช้กัน นะครับ อันนี้เป็นเอ่อโจทย์ของ ความสบายใจเรื่องค่าตัวก็คือทุนชีวิตนะครับ อะอันนี้ผมก็จะมีอันนี้ผมใช้ Keynote ทำนะก็คือ PowerPoint นั่นแหละ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้แล้วเราไป แก้ไขได้เลย มันจะเซฟไปเป็นต้นฉบับสักตัวหนึ่งนะ แล้วเราก็ copy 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 แก้แก้แก้เวลาเราเปลี่ยนลูกค้านะครับ ปกติเราผมก็จะใส่ ชื่อแผนนิดนึงแล้วก็ใส่ชื่อลูกค้า ผมก็จะพยายามใส่ชื่อ ชื่อที่สนิทเอางี้ดีกว่าที่มันไม่ห่างมากเกินไปนะแล้วก็หารูปรูปเขาหรือรูปที่เขาชอบที่เขาถ่ายกับลูกเขาถ่ายกับครอบครัวเขาน่ารักน่ารัก แต่ไม่ใช่เป็นรูปที่แบบ ส่วนตัวจนเกินไปเนาะระวังนิดนึงนะครับละเอียดอ่อน <laughs> ผมก็จะเริ่มต้นด้วยหลักๆเลยผมก็จะ คุยเรื่องพีระมิดเหมือนกันนะ สำหรับคนใหม่ผมแนะนำให้คุยเรื่อง คุยพีระมิดก่อน นะแล้วค่อยไปต่อ ขออนุญาตทำเป็นภาพย่อแล้วกันมันจะได้ไม่ช้านะเมื่อคุยพีระมิดเสร็จเนี่ยต้องหัดคุยนะผมอยากให้หัดคุยจริงๆ คุยเสร็จแล้วก็อ่าสมมติว่าโจทย์นี้มันคือโจทย์ ครอบครัวเนาะค่าตัวนะ ก็จะมาดูกันว่า เขาเขาต้องมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะไม่รู้หรอกว่าเขาต้องมีทุนเท่าไหร่ เราต้องเป็นคนชี้แนะและนำเสนอ ให้ให้ให้แนะแนวทางเขานะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าอะสมมติแบบว่าโอเคพอคุยกันมาถึงนี้แล้วใช่ปะ เรามาหาค่าตัวกันครับพี่ว่าเราต้องมีเท่าไหร่ อะเราก็มาอันนี้ผมลองใส่ให้ดูแบบเป็น pattern ว่าเราจะได้คุยติดปาก เราไม่จำเป็นต้องทำตารางไปนะเราอาจจะมีกระดาษหรือ iPad เราก็เขียนได้เลย พี่ถ้างั้นเดี๋ยวขอผมขออนุญาตลงตัวเลขหน่อยนะครับ เราจะได้รู้ว่าที่เราต้องมีจริงๆอะมันต้องมีเท่าไหร่ นะครับอะสมมุตินะพี่ขอโทษนะครับวันนี้บ้านยังมีค้างอยู่ไหมครับ ใช้คำถามนิดหนึ่ง อะสมมติเออมีอยู่สองล้านอะเราก็ใส่ไปสองล้าน รถยังพอยังมีค้างไหมครับขอโทษนะครับยังค้างอยู่ล้านหนึ่งอะใส่ไปล้านหนึ่งโทษนะครับปัจจุบันพี่ให้เงินพ่อกับแม่เดือนละเท่าไหร่ครับที่ส่งเสียให้พ่อแม่ เป็นค่าขนมค่า น้ำน้ำชา เขาอาจจะบอกห้าพัน เราก็เสริมนิดนึงเนาะขอโทษนะครับอันนี้พี่อยากให้แกจนแบบตราบเท่าอายุแกเลยเนาะ อะเราก็อาจจะต้องถามอายุเขานิดนึงว่าปัจจุบัน เขาอายุเท่าไหร่ นะครับแล้วก็สุดท้ายอยากให้ท่านถึงอายุเท่าไหร่ในนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นยี่สิบห้าปี ผมยกตัวอย่างว่าให้เดือนละห้าพันนะ ห้าพันคูณสิบสองก็คือคูณหนึ่งปีใช่ปะคูณยี่สิบห้าปีก็คือหนึ่งล้านห้าแสนบาท อาจจะเขาอาจจะอายุ หกสิบ ก็ให้ไปจนถึงแปดสิบห้า อ่านะครับแล้วค่าเรียนลูกล่ะครับวันนี้พี่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยหรือยัง บางทีลูกค้าทุกคนไม่รู้เลยว่าวันนี้ต้องใช้เท่าไหร่ นะเราจะต้องช่วยแนะ บางทีก็ใช้เลขกลมๆเลขสบายใจไม่จำเป็นต้องไปเก็บว่าอนุบาลเท่านี้เท่านี้เขาเคยมีคนเก็บนะแต่ผมว่ามัน มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนาะเราก็ใช้ความประมาณการ พี่ว่าล้านนี้พอไหมพี่ว่าสองล้านพอไหมเออสองล้านก็น่าจะพอนะอะใส่ไปสองล้าน โทษนะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตถามเรื่องค่าใช้จ่ายครอบครัวพี่อะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันมี fixed cost อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเดือนละสามหมื่นคูณสิบสองคือหนึ่งปีคูณห้าคือห้าปีคือล้านแปดถามว่าทำไมเลขห้าปีมาจากไหน จากการ research นะครับเขาบอกว่าสมมติวันนี้สามีภรรยาอยู่ด้วยกันหารายได้ทั้งคู่ ถ้าคนคนหนึ่งหายไปอะครับ คนทั้งหลังเนี่ยจะพยายาม ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้เพิ่มพูนรายได้เนี่ยมันต้องอย่างน้อยมีสักห้าปีเนี่ยเขาจะแข็งแรง หมายความว่าระหว่างห้าปีเนี่ยต้องมีเงินก้อนนั้น support เขาเหมือนเดิมก่อนนะอย่าเพิ่งไปทดลองทดสอบเขาหนักๆเดี๋ยวเขาจะไม่ไหว นะครับ อ่าแล้วเราก็รวมกัน บ้านรถให้พ่อแม่เนาะค่าลูกเรียนเนาะค่าจ่ายครอบครัวสำรองไว้ห้าปีเนาะแปดล้านสาม วันเนี้ยโทษนะครับถ้าวันเนี้ยพี่มีเงินแปดล้านสาม แสนบาทฝากไว้อะครับ พี่สบายใจได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายเราไม่ได้มีโอกาสตื่นขึ้นมา พี่คิดว่าสบายใจไหมครับบ้านก็เป็นของ คนที่พี่รักรถก็เป็นของคนที่พี่รักพ่อกับแม่พี่ก็ยังมีเงินที่พี่ส่งเสียให้แกทุกเดือนทุกเดือนเหมือนพี่ยังอยู่นะครับลูกพี่ก็มีเงินส่งล้านไว้เรียนจนจบปตรี แล้วภรรยาพี่ก็จะมีเงินประจำประจำไว้เดือนละสามหมื่นเนี่ยเหมือนพี่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยพี่ว่าแบบนี้ดีไหมครับ นะเราก็พูดต่อไป ทีนี้สินค้าที่เหมาะสมเนาะ ก็ที่เราคุ้นๆกันก็เป็นเช่นยี่สิบไปไลน์ ใช่ปะถ้าคนมีลิงก์ก็เป็นอิสระพัฒน์ ยี่สิบเป็นล้านเนี่ยได้หมดแล้วผมว่าเบี้ยมันถูกสุดแล้วณวันนี้นะ ตั้งแต่หนึ่งล้านขึ้นไปเลยได้เลยหลักแสนก็ได้นะ <laughs> หรือถ้าสิบล้านขึ้นไปก็ยี่สิบเป็นล้านก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็อย่าลืมดูตระกูลเลกาซี่ครับอันนี้ไม่ต้องไม่ใช่ลิงก์นะ ที่มันทุนสิบล้านขึ้นไปเขาจะเรียกว่าเลกาซี่นะครับ ส่วนลิงก์ก็คืออิสระพัฒน์เหมือนเดิม ถ้าสิบห้าล้านขึ้นไปล่ะยี่สิบเป็นล้านก็ยังขายได้ยันร้อยล้านก็ขายได้นะ แล้วก็ตระกูลเลกาซี่อิสระพัฒน์อินฟินิตเวลเนาะ หรือ ซี ไอ Super Care บางคนที่เขาพอมีกำลังอะ อยากได้ทุนสูงด้วยแล้วก็ถ้ามันติดโรคร้ายไปด้วยก็ดีไหมอะอ่าเป็น ซี ไอ Super Care ได้เลยนะ เออสุดท้ายมันอยู่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ของเขา นะ โอเคไหมครับ อันนี้เป็นเป็น guideline ของการคิดค่าตัว ผมผมแนะนำหน้านี้เพื่อให้รู้ว่า ถ้าลูกค้า ผมจะให้คิดอย่างนี้กับเขาทุกคนเลยนะ แต่สุดท้ายอะครับมันออกมาแปดล้านสามอะเขาอาจจะซื้อได้แค่ห้าแสนล้านก็ซื้อไปครับอย่างน้อยมันสบายใจแล้วเขารู้แล้วว่าถ้าวันหน้าเขามีรายได้เพิ่มขึ้นน่ะเขาต้องมาซื้อทุนเพิ่มนะ ใช่ไหมครับ นะอันนี้เป็น guideline นะครับอยากให้พวกเราแบบ เอาไปเป็น pattern ในการคุยเนาะ โอเคสำหรับอันนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ